Shake hand หน่อย shake hand จับมือ กอด จูบ จูบยิ้มค่ะ ยิ้ม แก้มหน่อยแก้ม จูบดังๆยิ้มค่ะ Leg up leg leg smile shake hand ลูก shake hand shake hand จูบ จูบ จุ๊บจ้า นั่งนั่งลูกนั่งนั่งนั่ง sit shake down แก้มลูกจูบ จูบ เอายิ้มลูกหลังยิ้มยิ้ม จ้า hand นอนตักลูกนอนตักนอนตัก hand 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 มานี่แหม hand down ลอง ยิ้มลูก
ยิ้มทำไงคะ
เอา ยิ้มหวานไม่ยิ้มแล้วหอมอย่างเดียวแล้ว จุ๊บ จุ๊บจ้า
ขา เอาอีกแล้วเหรอลูก
แก้มแก้มแก้มน้องแก้มแก้ม จุ๊บจ้า เอามาเที่ยวนี้น้องเปลี่ยนน้องเปลี่ยน น้องนั่งสมาธิลูกนั่งสมาธิลูก hand มือมา hand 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 เอ้ยจะกอดอย่างเดียวเลย นัวเนียแล้วอ่ะนัวเนีย นิ้ว คนหลับตาสวดมนต์ หลับตาสวดมนต์ ยุบหนอพองหนอ หลับตาลูกหลับตายุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ เฮ้ยนั่นแหละตะบะแตก จุดจ้า
ขา
จุดจ้า เป็นไงหอมหอมเหมือนเดิมไหม
หอมไหม
หอมเปล่าหอมเปล่าหอมไหม เหมือนเดิม
เต้นได้ไหมน้องเต้นพี่
เอาเต้นก่อนเต้นดาว
ขอเต้นเพลงหนึ่ง
ดาว เต้นก่อน dance
เต้นยังไง
dance dance
เดี๋ยวไปหาเพลงใส่ให้นะคะ
dance ก้มก้มก้ม dance
เออย่อค่ะ
เอาย่อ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 
ย่อไง พี่น้อง
dance ใส่หัว ใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ใส่หัวทำไง
โอเค
โอ้ยเก่งมากเลยขอบคุณค่ะอันนี้ขอถ่ายรูปหน่อยทีนี้
จ้า ขอบคุณครับ